อัปเดตล่าสุดในค่ำของวันที่ 27 ตุลาคม 2568 มีฝนเกิดขึ้นแล้วบางแห่งในช่วงค่ำคืนจนถึงช่วงเช้า และวันที่ 27 ตุลาคมไปจนถึง 2 พฤศจิกายน ฝนจะตกหนัก ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้คลื่นลมจะแรงฝนจะกลับมาตกอีกครั้ง แนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยในอีก 15 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไร ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ช่วงค่ำวันที่ 27 ตุลาคม 2568 มวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงทำให้บริเวณประเทศไทยเริ่มมีฝนกลับมาตกใหม่อีกครั้งในช่วงต้นฤดูหนาวมีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกจากปรากฏการณ์ลานีญาพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยจึงทำให้เกิดฝนได้ในระยะนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะเริ่มมีสัญญาณฝนพีคที่สุดตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 3 พฤศจิกายนขอให้พี่น้องภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรและพืชผลที่ตากไว้ให้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยเนื่องจากจะมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้ภาคใต้ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านที่ภาคใต้ตอนกลางบริเวณภาคใต้ตอนกลางจะมีฝนตกหนักบางแห่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ได้ค่ะ มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงค่ำคืนวันนี้เริ่มอ่อนกำลังลงทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นและมีฝนปล่อยเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งเป็นฝนละอองฝนตกในชั้นบรรยากาศแต่บางแห่งจะมีฝนเม็ดเล็กปกคลุมลงมาและตกจนถึงภาคพื้นดินทำให้อากาศค่อนข้างอบอ้าวในระยะนี้เพราะมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแนวลมพัดสอบจึงเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกได้ส่วนภาคใต้นั้นจะเป็นฤดูมรสุมร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคใต้ตอนกลางระยะนี้จึงมีฝนตกชุกบริเวณภาคใต้ตอนกลางค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาคค่ำคืนของวันที่ 27 ไปจนถึงพรุ่งนี้วันที่ 28 ตุลาคมบริเวณภาคเหนืออากาศจะเย็นในช่วงเช้าและมีฝนฟ้าคะนองเป็น10%ของพื้นที่บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือภาคเหนือตอนล่างได้แก่จังหวัดตากกำแพงเพชรและพิจิตรอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 18-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 21-34 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 9-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในช่วงเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดนครพนม กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนเล็กน้อย10% ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา มีลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิส่วนใหญ่ยังอยู่ในเกณฑ์อากาศค่อนข้างอบอุ่น มีเมฆมากและมีฝนได้ประมาณ10%ของพื้นที่สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 27 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ 28 ตุลาคม อากาศยังเย็นในช่วงเช้า ส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น ส่วน 29 ตุลาคมเป็นต้นไป จะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมรับมือลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมนำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนระหว่างวันที่ 27 จนถึง 30 ตุลาคม คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลาง อาจมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ช่วงวันที่ 31 ตุลาคมไปจนถึง 2 พฤศจิกายน คลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังปานกลาง อาจมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ช่วงนี้อากาศแปรปรวน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยในแต่ละภาคอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลง อัปเดตสภาพอากาศจากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาริ บริเวณภาคเหนือวันนี้เริ่มมีเมฆเข้ามาปกคลุมในจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ บริเวณตอนบนของภาคเหนือจะมีอากาศแห้งจมตัว ส่วนตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนได้เพราะความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางใกล้กับประเทศเวียดนาม ทำให้วันนี้ลมฝ่ายตะวันออกเหนี่ยวนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทย สปป.ลาวภาคใต้ บริเวณประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดยะโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี มุกดาหาร ร้อยเอ็ด จะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจังหวัดมุกดาหารจะมีฝนที่อำเภอเมือง อำเภอนิคมคำสร้อย หนองสูง ดอนตาล จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มตั้งแต่อำเภอโขงเจียม เขมราช โพไซ นาตาล ศรีเมืองใหม่ ตาลสุม ดอนมดแดง สว่างวีระวงศ์ พิบูลมังสาหาร อำเภอเมืองอุบลราชธานี ม่วง 30 เหล่าเสือโก้ก ดอนมดแดง ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นเป็นฝนกระจายตัว และมีเมฆครึ้มปกคลุมบริเวณตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานี อาจมีฝนปล่อยที่น้ำยืน น้ำขุ่น นาจรวย ทุ่งศรีอุดม เดชอุดม บุญทริก ศรีสะเกษ มีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมทั้งจังหวัด อาจมีฝนปล่อยเช่น อำเภอพยุ ไพรบึง เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ กันทรลม อำเภอเมืองศรีสะเกษ ยางชุมน้อย จังหวัดยะโสธร จะมีฝนที่ทรายมูล อำเภอเมืองยะโสธร ป่าติ้ว จังหวัดอำนาจเจริญ มีฝนที่เสนางคณิคม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอพนา ลืออำนาจ หัวตะพาน จังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด จะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดร้อยเอ็ดจะมีฝนที่อำเภอเสรภูมิ อาจสามารถ พนมไพร หนองฮี โพนทราย จังหวัดมหาสารคามตอนล่างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์สุรินทร์จะมีฝนบางแห่ง จังหวัดสุรินทร์ตอนล่างได้แก่อำเภอกาบเชิง พนมดงรักอำเภอปราสาทจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพลับพลาชัย ประโคนชัย บ้านกรวด เฉลิมพระเกียรติ เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ วันนี้กลุ่มเมฆฝนจะปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเกือบทุกจังหวัดค่ะ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเป็นเมฆคลึ้ม คาดว่าจะมีฝนได้ในช่วงค่ำคืนวันนี้อาจเป็นฝนปล่อย ซึ่งกรุงเทพมหานครสมุทรปราการเมื่อช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นนี้ มีฝนได้เพียงเล็กน้อยเป็นฝนละอองเท่านั้นค่ะมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้น อาจมีฝนปล่อยเกิดขึ้น เนื่องจากลมที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมคือลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ปริมาณฝนอาจเกิดขึ้นเล็กน้อยบริเวณภาคใต้บางแห่ง เช่นในจังหวัดระนอง เริ่มตั้งแต่อำเภอกระบุรีละอุ่น อำเภอเมือง อำเภอกะเปอร์ และสุขสำราญ จังหวัดพังงาจะมีฝนที่อำเภอตะกั่วป่ากระปง ท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดกระบี่จะมีฝนที่อำเภอเขาพนม ปลายพญาอ่าวลึก จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนด้านฝั่งตะวันตกของนครศรีธรรมราช ถ้ำพนราชวางช้างกลาง ทุ่งใหญ่นาบอน บางขัน ทุ่งสง ส่วนภาคใต้ตอนล่าง ฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา อำเภอทานโต จังหวัดนราธิวาส มีฝนตกหนักบางแห่ง ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่อำเภอแว้ง สุขีริน อำเภอจะแนะ ศรีสาคร ใกล้กับประเทศมาเลเซียค่ะ อัปเดตโมเดลของ ECMWF พายุฝั่งตะวันตกได้เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณประเทศอินเดีย พายุโซนร้อนมนทา ส่วนบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณใกล้กับประเทศเวียดนามทำให้ลมพัดทวนเข็มนาฬิกานำพาความชื้นเข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุม ฝนจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันนี้ค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยะโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์จะมีฝนประมาณ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปและคาดว่าฝนจะตกได้เพียงบางพื้นที่เป็นพื้นที่แคบๆ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักมากตั้งแต่ 0 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกาในจังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมือง อำเภอดอนตาล จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่เมยวดีหนองพอก ทวัดบุรี โพชัย โพนทอง เสรภูมิ จังหาร สุวรรณภูมิ หนองฮี โพนทราย ฝนจะตกหนักมากเป็นพื้นที่สีแดง ส่วนจังหวัดมหาสารคาม อำเภอนาเชือก วาปีปทุม นาดูน พยัคฆภูมิพิสัย กุดรัง จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนเกิดขึ้นที่สตึก คูเมือง บ้านด่าน จังหวัดสุรินทร์ อำเภอชุมพลบุรี สนม บึงบูร ศรีขอรภูมิ อำเภอเมืองสุรินทร์ กระสัง ปราสาท พนมดงรัก
จังหวัดศรีสะเกษ ศิลาลาดบึงบูร โพศรีสุวรรณ ยางชุมน้อย อำเภอเมืองศรีสะเกษ พายุ ไพรบึง เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ ตอนล่างของจังหวัดอุบลราชธานี สำโรงเดชอุดม น้ำยืน น้ำขุ่น นาจรวย บุญทริก สิรินธร จะมีฝนในช่วงประมาณ 1 นาฬิกาจนถึง 5 นาฬิกา ฝนตกหนักพื้นที่สีแดง จะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ มหาสารคาม ขอนแก่น สุรินทร์ เตรียมรับมือ ช่วงประมาณ 7 นาฬิกาฝนจะตกหนักในจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง อำเภอจัตุรัส บำเหน็จนรงค์ เนินสง่า จังหวัดนครราชสีมา ฝนตกหนักอยู่ที่บัวใหญ่ประทาย โนนสูงพิมาย โนนไทย คอนบุรีเสริงสาง ปากช่อง วังน้ำเขียว นางรอง จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนตกหนักตอนบนบ้านใหม่ชัยพจน์ พุทธไทยสงฆ์ แคนดง สตึก คูเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ นางรอง ละหารทราย ประโคนชัย พลับพลาชัย ฝนจะตกหนักในจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันนี้ ส่วนจังหวัดสุรินทร์จะมีฝนตกหนักอยู่ที่อำเภอปราสาท อำเภอเมืองสุรินทร์ สังขะ ศรีขอรภูมิ พื้นที่ฝนตกหนักในช่วงเช้าของวันที่ 28 ตุลาคมนั้นจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ตั้งแต่นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ใกล้กับแนวตะเข็บชายแดนระหว่างกัมพูชาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ อำเภอปราสาท สังขะ สุรินทร์ พนมดงรัก กาบเชิง ภูสิงห์ ขุนหาญ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอน้ำยืน นาจรวย อุบลราชธานี ฝนจะตกในช่วงประมาณ 5 นาฬิกาไปจนถึงช่วง 15 นาฬิกาข้ามวันข้ามคืนกันเลยค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีฝนตกต่อเนื่อง จนถึงช่วงค่ำของวันที่ 18 ตุลาคม เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จะทำให้ความชื้นถูกเหนี่ยวนำไปปกคลุมตอนบนของไทยค่ะ วันที่ 29 ช่วงเช้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนกระจายตัวไปจนถึงจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร วันที่ 29 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนจะกระจายตัวปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงนี้อากาศเย็นน้อยลง มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกจะพัดเข้าปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึงประมาณวันที่ 31 ตุลาคมค่ะ ภาคกลางค่ำคืนวันนี้อาจมีฝนปลอยเกิดขึ้นเล็กน้อยที่สุพรรณบุรีศรีประจันอำเภอเมืองสองพี่น้องอู่ทอง จังหวัดนครปฐมกำแพงแสนบางเลนอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีท่าม่วงท่ามะกา
ช่วง 2 นาฬิกาจะมีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมือง ท่าม่วง ท่ามะกา และด่านมะขามเตี้ย สำหรับภาคกลางค่ำคืนวันนี้จะมีฝนปล่อย เข้าสู่วันที่ 28 ช่วงเช้าฝนเริ่มตกที่จังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี เตรียมรับมือในวันที่ 28 ช่วงเช้าค่ะ ส่วนช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้วันที่ 28 ยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ส่วนจังหวัดที่มีฝนมากที่สุดคือสุพรรณบุรี ห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีจะมีฝนตกหนักอยู่ที่ห้วยกระเจา จังหวัดสุพรรณบุรีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภออู่ทอง อำเภอสองพี่น้อง อำเภอเมือง อำเภอศรีประจัน บางปลาม้า ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งจะมีฝนปล่อยในช่วงค่ำคืนของวันที่ 28 ไปจนถึงเช้าวันที่ 29 ตุลาคมค่ะ ภาคกลางยังมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้แต่จะเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนด้านหน้าเทือกเขาอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง เช่น จังหวัดราชบุรี และจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออกค่ำคืนวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อย ช่วงเช้ามีฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดจันทบุรี อำเภอแก่งหางแมวโป่งน้ำร้อน อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศ ในวันที่ 28 ไปจนถึง 29 ตุลาคม บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนกระจายตัวหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ ส่วนภาคเหนือนั้นในวันที่ 30 ตุลาคมจึงจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นที่ภาคเหนือตอนล่าง พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตาก บริเวณภาคใต้ ค่ำคืนวันนี้จะมีฝนเล็กน้อยในจังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา เป็นฝนปล่อย บางพื้นที่เป็นฝนปล่อยเม็ดเล็กเท่านั้นค่ะ อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนได้เล็กน้อยเป็นฝนละออง บริเวณประเทศไทยช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าคือภาคใต้นั้น จะไม่มีฝนเกิดขึ้นเข้าสู่ช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้วันที่ 28 ฝนจะตกหนักบางแห่ง ได้แก่ชุมพร อำเภอปะทิว ท่าแซะ หลังสวน สวี ระนอง กระบุรี ละอุ่น กระเปอ ฝนเริ่มตกหนัก พังงา คุระบุรี ตะกั่วป่า กระปง ท้ายเหมือง อำเภอเมืองพังงา และทับปุด สุราษฎร์ธานี อำเภอเคียนซา อำเภอพนม บ้านตาขุน จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ลานสกา ช้างกลาง อำเภอชะอวด เชียนใหญ่ หัวไทร ร่อนพิบูล ฝนจะตกและมีลมกระโชกแรงบางแห่งสำหรับภาคใต้ ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนสำหรับภาคใต้ในวันที่ 27 ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 28 ตุลาคม หย่อมความกดอากาศต่ำในวันที่ 29 จะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่บริเวณอ่าวไทยตอนกลาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ฝนตกหนักมากที่สุดคือเกาะสมุยและเกาะพะงัน ในวันที่ 28 ตุลาคมช่วงบ่ายจนถึงค่ำยังมีฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนครศรีธรรมราช ส่วนวันที่ 29 หย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ บริเวณภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ฝนอาจตกหนักตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาสในวันที่ 29 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก เตรียมรับมือ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณวันที่ 30 ตุลาคมเป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้นและมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุม แนวปะทะอากาศจึงเกิดขึ้นมีทั้งฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า จนถึงประมาณวันที่ 3 พฤศจิกายน หลังจากนั้นในวันที่ 4 เป็นต้นไปปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลง โดยจะมีเพียงฝนละอองตกในชั้นบรรยากาศได้เท่านั้น จับตาพายุที่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ จะส่งผลให้บริเวณประเทศไทยมีร่องมรสุมกลับมาพาดผ่านอีกครั้งค่ะ พายุที่เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ จะเคลื่อนผ่านไปบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าพายุนี้อาจมีความรุนแรง แรงถึงพายุโซนร้อน และเมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง หากพายุเคลื่อนขึ้นไปตอนบนของประเทศจีน จะทำให้พายุอ่อนกำลังลงบริเวณตามแนวชายฝั่งของประเทศจีน หลังจากนั้นประเทศไทยจะมีฝนเพียงภาคใต้เท่านั้นในช่วงประมาณวันที่ 6 ไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ